พระวจนะของพระเจ้าฝั่งอยู่ที่ไหน ความเชื่อก็อยู่ที่นั่น ในมัทธิวบทที่ 21 เราได้อ่านข้อพระคัมภีร์อีกตอนหนึ่ง พระเยซูทรงสอนเกี่ยวกับการอธิษฐาน อันที่จริงแล้ว พระองค์ตรัสเกี่ยวกับความเชื่อและการอธิษฐาน ท่านไม่สามารถพูดถึงความเชื่อได้ หากไม่พูดถึงการอธิษฐาน แต่ท่านก็ไม่สามารถพูดถึงเรื่องการอธิษฐาน โดยที่ไม่เชื่อมโยงหรือพูดถึงความเชื่อได้ ทั้งสองเป็นของคู่กัน เชื่ออธิษฐาน อธิษฐานด้วยความเชื่อ พี่น้องไปอ่านเพิ่มเติมได้นะคะ ในพระธรรมมัทธิวบทที่ 21 ข้อ 18 ถึง 22 ค่ะ พูดถึงเรื่องของต้นมะเดื่อใช่ไหมคะที่พระเยซูสั่งต้นมะเดื่อให้ไปแบบพี่น้องไปอ่านเพิ่มเติมนะเพราะว่ามันยาวมากนะถ้าเรามาดูเรื่องเดียวกันนี้ในพระกิตติคุณมาระโกด้วยนะคะ ซึ่งเป็นการกล่าวถึงในการอธิษฐานเพียงครั้งเดียวในพระธรรมมาระโก ผู้เขียนได้มุ่งความสนใจในเรื่องนี้อย่างมาก ในขณะที่มัทธิวได้เล่าเรื่องนี้ในข้อคัมภีร์เพียง5ข้อ แต่มาระโกกลับใช้ข้อคัมภีร์ในเรื่องการเล่าเรื่องเดียวกันมากกว่าเกือบ2เท่า เดี๋ยวข้าพเจ้าอ่านนิดหนึ่งก็ได้นะคะพี่น้องจะได้ไม่สงสัยนะคะ ในมัทธิวบทที่ 21 ข้อ 18 ถึง 22 บอกไว้ว่าครั้นเวลาเช้าขณะเสด็จไปยังกรุงอีกก็ทรงหิวพระกยาหาร แล้วก็พระองค์ก็ทอดพระเนตรไปทรงเห็นต้นมะเดื่อต้นหนึ่งอยู่ริมทาง ก็ทรงดำเนินไปใกล้ แล้วเมื่อเห็นต้นมะเดื่อต้นนั้นไม่มีผล มีแต่ใบ พระองค์จึงตรัสกับต้นมะเดื่อนั้นว่า เจ้าจงอย่าผลิดอกออกผลอีกต่อไป และทันใดนั้น ต้นมะเดื่อก็เหี่ยวแห้งตายไป ครั้นสาวกได้เห็นก็ประหลาดใจแล้วก็บอกว่า เป็นอย่างไรหนอ ต้นมะเดื่อจึงเหี่ยวแห้งไปในทันทีทันใด แต่พระเยซูตรัสตอบว่า เราบอกความจริงแก่ท่านว่า เพียงท่านจะมีความเชื่อและไม่ได้สงสัย ท่านจะกระทำได้เหมือนที่เราได้กระทำแก่ต้นมะเดื่อนี้ ยิ่งกว่านั้น ถึงแม้ท่านจะสั่งภูเขานี้ว่าจงลอยไปลงทะเล มันก็จะสำเร็จได้ สิ่งสารพัดซึ่งท่านอธิษฐานขอด้วยความเชื่อ ท่านจะได้นะคะ มาดูในมาระโก 11 ข้อ 12 ถึง 14 แล้วก็ 20 ถึง 24 นะคะครั้นรุ่งขึ้นเมื่อพระองค์กับสาวกออกมายังหมู่บ้านเบธานี พระองค์ก็ทรงหิว พอทอดพระเนตรเห็นต้นมะเดื่อต้นหนึ่งแต่ไกลมีใบจึงเสด็จเข้าไปดูว่ามีผลหรือเปล่า ครั้นเมื่อถึงต้นนั้นไม่เห็นมีผลมีแต่ใบเท่านั้น เพราะยังไม่ถึงฤดูผลมะเดื่อ พระองค์จึงตรัสกับต้นนั้นว่าตั้งแต่นี้ต่อไปจะไม่มีใครได้กินผลจากเจ้าเลย เหล่าสาวกได้ยินซึ่งพระองค์ตรัส ครั้นเวลาเช้าเมื่อพระองค์กับเหล่าสาวกได้ผ่านที่นั้น ก็ได้เห็นต้นมะเดื่อต้นนั้น เหี่ยวแห้งไปจนถึงราก ฝ่ายเปโตรระลึกขึ้นได้จึงทูลพระองค์ว่า พระอาจารย์เจ้าข้า พอทอดพระเนตรต้นมะเดื่อนั้นที่พระองค์ได้สาปเอาไว้นั้น ก็เหี่ยวแห้งไปแล้ว พระองค์จึงตรัสตอบสาวกว่า จงเชื่อในพระเจ้าเถิด แล้วบอกความจริงแก่ท่านว่า ถ้าผู้ใดๆจะสั่งภูเขานี้ว่า จงลอยไปลงทะเล และไม่ได้สงสัยในใจแต่เชื่อว่ามันจะเป็นไปตามที่สั่ง ก็จะเป็นไปตามนั้นจริงๆ เหตุฉะนั้น เราบอกแก่ท่านทั้งหลายว่าขณะเมื่อท่านจะอธิษฐานพระเจ้าขอสิ่งใดจงเชื่อว่าจะได้รับ แล้วท่าน จะได้รับสิ่งนั้น ลองเปรียบเทียบนะคะ ในพระคัมภีร์สองตอนนี้ ใน มัทธิว 21 กับในมัทธิวในมาระโก 11 ในการศึกษาพระคัมภีร์ เป็นการดีค่ะ ที่เราจะเปรียบเทียบ เรื่องของผู้เขียนพระกิตติคุณหลายคนที่เขียนเหตุการณ์เดียวกัน ในชีวิตของพระเยซู ด้วยวิธีนี้ เรา จะได้เห็นมุมมองที่ต่างกัน ผู้เขียนท่านหนึ่งอาจจะให้รายละเอียดกับเราซึ่งเป็นรายละเอียดที่อีกท่านหนึ่ง ไม่ได้กล่าวถึงไว้ เหตุการณ์เดียวกันในพระธรรมมัทธิว พระเยซูบอกว่า สิ่งสารพัดซึ่งท่านอธิษฐานขอด้วยความเชื่อท่านจะได้ มาระโกเขียนต่างออกไปนิดนึง ขณะ เมื่อท่านจะอธิษฐานพระเจ้าขอสิ่งใด จงเชื่อ ว่าจะได้รับ แล้วท่านจะได้รับสิ่งนั้น ผู้เขียนทั้งสองคน ได้ให้สูตร สำหรับความเชื่อไว้ดังนี้ อธิษฐาน เชื่อแล้วก็รับได้ เห็นไหมคะ บางคนถามว่า แล้ว ถ้าเรา ไม่ได้รับล่ะ ท่าน ไม่ได้ทูลขอด้วยความเชื่อใช่ไหม ข้อคัมภีร์กล่าวว่าถ้าท่านอธิษฐาน และเชื่อ ท่านจะได้รับ บางคนตอบว่า ใช่ แต่นั่นอาจจะไม่ใช่น้ำพระทัยพระเจ้า ข้อคัมภีร์ไม่ได้กล่าวถึงเรื่องนั้นเลย เราด่วนใช้เรื่องนี้เป็นข้ออ้าง ในการไม่เชื่อของเรา พระเยซูตรัสว่า ถ้าท่านอธิษฐานขอด้วยความเชื่อ ท่านจะได้ บางคนอาจจะถามว่า แต่ถ้าหาก คนคนหนึ่ง ขอบ่อน้ำมัน มูลค่า10 ล้าน หากท่านมีความเชื่อ สำหรับ เงิน10 ล้าน ที่จะได้บ่อน้ำมัน แน่นอน ท่านก็จะได้ แต่อันที่จริง ข้าพเจ้าไม่คิดว่าท่านจะเชื่อ แบบนั้นไง อย่าขอให้ข้าพเจ้าเห็นพ้องต้องการกับท่าน ในการอธิษฐานเผื่อพวกเขาเพราะ ข้าพเจ้าไม่คิดว่า ข้าพเจ้าจะทำแบบนั้นได้ ยังไงก็ตาม ถ้าท่านสามารถเชื่อ ว่าท่าน จะได้รับ บ่อน้ำมันมูลค่า10 ล้าน ท่านก็จะได้รับ บางครั้ง ข้าพเจ้าเองก็เชื่อ สำหรับสิ่งที่ดูเหมือนจะเป็นไปไม่ได้ เท่าๆกับบ่อน้ำมัน และข้าพเจ้าก็ได้รับจริงๆพระเยซูตรัสเช่นนั้น และข้าพเจ้าเชื่อ ขณะเมื่อท่านจะอธิษฐานขอพระเจ้าขอสิ่งใด จงเชื่อ ว่าจะได้รับ และท่านจะได้รับสิ่งนั้น นะคะวันนี้ขอให้ท่านใคร่ครวญ พระวจนะของพระเจ้า ในพระธรรมยอห์นตอนที่พระเยซูตรัสในเรื่องของการอธิษฐาน พระองค์ไม่ได้ใช้คำว่าความเชื่อหรือจงเชื่อเลยสักครั้ง ในยอห์นบทที่15ข้อ7ถึง8ถ้าท่านทั้งหลายเข้าสนิทในเรา และถ้าคำของเราฝังในท่าน ท่านจะขอสิ่งใด ซึ่งท่านปรารถนา ท่านจะได้รับสิ่งนั้น พระบิดาของเรา ทรงได้รับเกียรติเพราะเหตุนี้คือ เมื่อท่านทั้งหลายเกิดผลมาก ท่านก็เป็นสาวกของเรา ทำไม จึงไม่มีความจำเป็นจะต้องใช้คำว่าความเชื่อหรือจงเชื่อ ในข้อพระคัมภีร์ที่กล่าวถึงการอธิษฐานในตอนนี้ นั่นเป็นเพราะ หากถ้อยคำ นะคะของพระเจ้าฝังอยู่ในเราแล้ว มันจะไม่มีปัญหา กับเรื่องของความเชื่อเลย เมื่อถ้อยคำของพระเจ้าไม่ได้ฝังอยู่ในท่าน มันก็มีแต่เพียงแต่ การขาดความเชื่อ เพราะ ถ้าหาก พระคำของพระเจ้าไม่ได้ฝังอยู่ในท่าน สิ่งอื่นๆมันจะมาฝังแทนค่ะ พี่น้องถ้าพระคำไม่ฝัง อย่างอื่น มันจะมาฝังแทน นึกถึงการตั้งครรภ์นะ หาก ไข่ไม่ฝังมันก็จะไม่งอกขึ้นมาพี่น้อง แต่มันต้องมีอะไรฝังขึ้นมาจริงละ มันถึงมีการเกิดขึ้นมา หากถ้อยคำ ฝังอยู่ในท่านแล้ว ความเชื่อก็จะเกิดขึ้นในท่าน ความเชื่อจะอยู่ในท่าน โรมบทที่10ข้อ17บอกชัดมาก ฉะนั้น ความเชื่อเกิดขึ้นได้ก็เพราะการได้ยิน และการได้ยินเกิดขึ้นได้ก็เพราะการประกาศพระคริสต์ บางคน อาจจะเห็นด้วยทางความคิดต่อความเชื่อในพระวจนะพระเจ้า เขาอาจจะยืนขึ้น เขย่ากำปั้นของเขาแล้วก็ประกาศด้วยความกระตือรือร้นว่าเขาเชื่อ ในถ้อยคำที่ได้รับการเตือนใจจากพระคัมภีร์ เขาเชื่อจากปก หน้าไปยังถึงปกหลังเลยของพระคัมภีร์ไบเบิล ตั้งแต่ปฐมกาลจนถึงวิวรณ์เลย แต่ประเด็นคือไม่เคยมีถ้อยคำฝังอยู่ในเขาเลย ให้สังเกตนะคะพระเยซูไม่ได้บอกว่าถ้าท่านทั้งหลายเข้าสถิตในเรา หากพระองค์หยุดแค่นั้นเราคงจะให้ ข้อนี้หมายถึงคริสเตียนที่บังเกิดใหม่ เพราะการบังเกิดใหม่ ของเราเข้าสถิตในพระเยซูคริสต์แต่ข้อนี้กำลังบอกว่าและถ้อยคำของเราฝังในท่าน ฟังให้ดีนะคะพี่น้องพระวจนะถูกเรียกว่าถ้อยคำแห่งความเชื่อ แต่ความชอบธรรมนั้นว่าอย่างไรก็ว่าถ้อยคำอยู่ใกล้ท่าน อยู่ในปากของท่านอยู่ในใจของท่านคือคำที่ก่อให้เกิดความเชื่อ ฉะนั้นพี่น้องในตอนนี้หากถ้อยคำฝังอยู่ในท่านถ้อยคำนี้ก็จะทำให้ความเชื่อนั้นผุดขึ้นในใจของท่านค่ะ พี่น้องอาจจะรู้สึกว่าโอ้ฉันอยากจะเชื่อมากกว่านี้นะพี่น้องคะ ความสว่างแห่งวจนะเป็นเรื่องจริง นั่นเป็นเหตุผลค่ะว่า ทำไม ผู้เขียนสดุดี ในพันธสัญญาเดิมจึงกล่าวว่าการคลี่คลายพระวจนะของพระเจ้า ให้ความสว่าง ในสดุดีบทที่119ข้อ130เมื่อเรารู้พระคำพระวจนะ เราก็จะไม่อธิษฐานอยู่ในความมืดมนอนธการ เราจะไม่อยู่ในความมืด แต่เราจะอยู่ในความสว่าง ผู้เขียนสดุดีกล่าวอีกครั้งว่าพระวจนะของพระเจ้าเป็นโคมสำหรับเท้าของข้าพระองค์ อยู่ในสดุดีบทที่119ข้อ105เราไม่ได้เดินอยู่ในความมืด หนทางของเรา มีความสว่างเพราะเรามีพระวจนะ หากเรามีหนทางที่ได้รับความสว่าง เราก็จะสามารถดำเนินในความสว่างได้ แต่ถ้าเราดำเนินอยู่ในความสว่าง เหมือนอย่างที่พระองค์ทรงสว่างทรงสถิตในความสว่าง เราก็ร่วมสามัคคีธรรม ซึ่งกันและกัน ใน1ยอห์นบทที่1ข้อ7ข้อนี้ ไม่ได้กล่าวถึงสิ่งที่เกี่ยวกับการอยู่ในความสว่างแต่กำลังกล่าวว่าดำเนินอยู่ในพระวจนะของพระเจ้าเป็นความสว่างให้แก่หนทางที่เราเดิน หวังว่าวันนี้พี่น้องจะได้รับความกระจ่างแจ้งนะคะพี่น้อง เราได้อยากจะเชื่อใช่ไหมคะ แต่จะเชื่อได้ยังไงล่ะ ถ้าเราไม่มีพระวจนะ น้องคะวันนี้มันทุกอย่างมันเชื่อมโยงกันหมดเวลาเราอธิษฐาน แต่เราปราศจากความเชื่อเราก็เลยไม่เห็นผลลัพธ์แต่เราจะเชื่อได้ยังไงในเมื่อเราไม่มีพระวจนะแห่งความสว่างอยู่ในเรามันสัมพันธ์กันหมดเลยค่ะฉะนั้นวันนี้อาจารย์คมเอกก็เลยว่าแกะคำเทศสิ ท่านจะได้มีความเชื่อ เรื่องเข้าใจยังคะว่ามันสัมพันธ์กันหมดเลยค่ะ ถ้าท่านอยากจะมีความเชื่อที่มากขึ้นท่านต้องมีพระวจนะ แล้วท่านอยากอธิษฐานอยากสำเร็จผลท่านก็ต้องมีความเชื่อมันวนกันไปอยู่ตรงเนี้ย พระเจ้าขอหนุนใจนะคะว่า ท่านต้องมีพระวจนะ ท่านถึงจะมีความเชื่อ และท่านอธิษฐานด้วยความเชื่อท่านถึงจะเห็นคำตอบค่ะ ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านนะคะ ขอพระเจ้าอวยพรนะคะสวัสดีค่ะ